สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาที่ภูคิทเช่น ท่ามกลางแม่น้ำเจ้าพระยาแต่ทุกครั้งมานี่แม่น้ำเจ้าพระยาน้ำใสสวยแต่คราวนี้ทำไมน้ำมันขุ่นคักอาจจะเป็นว่าฝนตกก็ได้เนาะมันเลยทำให้น้ำขุ่นคักแต่บรรยากาศเนี่ย เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะคุณผู้ชมบุฟเฟ่ต์อาหารนานาชาติจะมีสองราคาห้าเก้าเก้ากับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแตกต่างก็คือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทมันจะมีสเต็กเนื้อ มาจากต่างประเทศ นะแล้วก็เมนูเนี่ยแต่สองสองสองราคาเนี่ยจะบวก service charge สิบเปอร์เซ็นต์มาลุยกันเลยโอ้โหตกใจเลยโคตรคุ้มเลยห้าร้อยเก้าสิบเก้าแค่กินขาหมูอันนี้ก็คุ้มแล้วเนี่ย ปกติเราไปกินร้านอาหารในขาหมูน่องนี้นะ หกร้อยนะถ้าเราไปกินตามผับตามอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชม อืมสุดยอด อืม น้ำจิ้มจับมาก แล้วก็ช่วยให้แม่หน่อย น้ำจิ้มซีฟู้ดก็สุดยอดเลยอ่ะ เอาจานเปล่ามาให้เขาหน่อยลูก ข้าวมาด้วยข้าว คือจะบอกว่าน้ำจิ้มสุดยอดเลยอ่ะ ภูคิทเช่น ตรงสะพานพุทธเนี่ยคุณผู้ชมสะพานพุทธ อาหารแบบนี้ที่มันเป็น บุฟเฟ่หายากนะคุณผู้ชม ไม่ได้จะมีมีคนทำนะเพราะมันมัน มันกำไรน้อยแล้วมันทำยาก เนี่ยอันนี้จ้อปูจ้อปูคุณผู้ชมจ้อปู อืม ข้าวเปล่ามาลูกข้าวเปล่ามา อืม อาหารหลักร้อยวิวหลักล้านคุณผู้ชมดูสิ สุดยอด นี่สะพานพระปกเกล้า นี่ดูบรรยากาศ คุ้มโคตรคุ้ม โคตรคุ้มเลยอ่ะคุณผู้ชมดูดิ อืม ทอดมันกุ้ง อร่อยมาก อืม อันนี้อะไรพี่ ฮะ เอาออกเอาอันนี้ออกดูเนี่ย ยังไงมาจากสวงสวรรค์ <laughs> ยังกันมาจากสวงสวรรค์เลยคุณผู้ชม เบคอนลมควันค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะมีไข่ด้วยเนี่ย เนี่ยคุณผู้ชมดูแต่โอ้โหสุดยอด สุดยอดนี่ไข่อะไรไข่อะไรวะ ไข่กุ้งหรือไข่อะไร โอ้โหสุดยอด อืม สุดยอด คุ้มเนี่ย มาเลยคุณผู้ชมโอ้ยฝนจะมาหรือเปล่าวันเนี้ยโอ้โหดูแต่ ผัดไทยเขาไม่ใช่แบบ ผัดไทยเขากุ้งแบบนี้เลยนะโหสุดยอดเลยปกติจานเนี้ยผัดไทยเนี่ย ถ้าเราไปกินเป็น à la carte นะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะเขามีห้องแอร์ด้วยนะก็เปิดตั้งแต่เช้านะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะคุณผู้ชมเจ้าขา จานเนี้ยถ้ามีกุ้งอย่างนี้นะคะคุณผู้ชม ร้อยหนึ่งค่ะเห็นที่เป็นข่าวไหมไข่ดาวสองฟองข้าวแม่งขายเจ็ดสิบที่ชลบุรี ทุเรศเอาเปรียบประชาชนเอาเปรียบผู้บริโภค อืม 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 อร่อย เนึบ น้ำซอสอร่อยมาก สุดยอด อืม อร่อยมากคุณผู้ชมอ่ะมากล้อง น้ำซอสผัดไทยเขาสุดยอดเลย โอ้ ผมนี่ปูก้อนปูก้อน นี่เห็นไหมปูก้อน อืม ปูก้อนก็ก้อนใหญ่ๆเลย โอ้อร่อยเว้ย อันนี้ข้าวหมูย่าง โอ้ย หอยแมงภู่อบชีสอ่ะคุณผู้ชม โอ้ยอร่อยมากคุ้มมาก เนี่ยนี่เนี่ยเนี่ย หอหมูย่างคุณผู้ชมดูเด็ อาหารเร็วนะ อืม คุ้มมากอ่ะ อร่อย น้ำจิ้มแจ่วเขาก็อร่อยสุดยอด ปูคิทเช่นปูคิทเช่นบรรยากาศวิวหลักร้อยล้านด้วย <laughs> คือถ้าฝนเทมานะมีห้องแอร์นะคุณผู้ชม ฮะไม่ต้องมันจะได้สวย แม้ฉีกเลยมันจะได้สนุก นี่คุณผู้ชมเนี่ย สุดยอดห้าร้อยเก้าสิบเก้าบวก service charge สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วดูวิวเนี่ยหลักล้าน โอ้โห เดี๋ยวเอาส้อมตรงนี้ให้แม่หน่อย ผัดไทยเขาอร่อยมากน้ำซอสเขาอร่อยมากอาหารเขาอร่อยทุกอย่าง นี่ ที่สุด ที่สุดในโลกแล้วเนี่ยดูแต่เนี่ย หอยแมงภู่เขาก็เป็นแบบหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ตัวใหญ่ๆนะคุณผู้ชม วัตถุดิบเขาแบบคุณภาพเลยนะเกรดเอเลยนะเนี่ย อืม เกรดพรีเมียม อืม ขาหมูอร่อยมาก หัวละห้าร้อยเก้าสิบเก้า เนื้อ มีทั้งหมดเกือบสามสิบเมนู แค่กิน แค่กินแค่นี้ก็คุ้มแล้วเนี่ย ถ้าเราไปตามผับนะคุณผู้ชมเนี่ย ขานี่หกร้อยนะ แล้วเราไปตามห้างนะเพราะคนจ้างแม่ไปรีวิวบ่อย ตามห้างที่เขาจัดงานในห้างขายอ่ะ แค่ขาหมูอันนี้ขาเดียวเขาขายเท่าไหร่รู้ป่ะคุณผู้ชม สี่ร้อยบาท นี่ไข่เจียวฟู ไม่ต้องไปแดกอีเจ๊ไฝ อีเจ๊ไฝประตูผีมันขาย ก้อนละสี่พัน มานี่เลยคุณผู้ชม ห้าร้อยเก้าสิบเก้าเบิร์ด service charge สิบเปอร์เซ็นต์น่ะจะตีเป็นหกร้อยหกสิบอะคิดง่ายๆอะคุณผู้ชม อืม อืมนี่ ไม่ต้องไปแดกเจ๊ไฝก้อนละสี่พันทุเรศมีแต่คนด่าไปทั่วโลก ไข่ไข่เจียวปูที่อะไรก้อนสี่พัน กูรับไม่ได้ กูเป็นคนที่รับไม่ได้ที่อาหารมันแพงเนี่ย มันมีหัวหัวละสองเก้าเก้านะมีสองราคานะห้าเก้าเก้านี่ไม่กินห้าเก้าเก้า คนก็มาแล้วมันแตกต่างอ่ะเอ้า มันจะมีสเต็กเนื้อ ห้าเก้าเก้าไม่มีสเต็กแล้วก็ไม่มีแบบพวกทะเลดองมาแม่ไม่กินทะเลดองอยู่แล้วนี่ไง คุณผู้ชมดูแต่เนี่ยมีหม้อไฟมาด้วยนะเนี่ย หมึกนึ่งมะนาว และปกติหมึกนึ่งมะนาวเนี่ยถ้าเราไปกินร้านอาหารที่เป็น à la carte นะ อันนี้หม้อเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีละร้อยห้าสิบบาทนะคุณผู้ชม มานี่เลย กินได้เยอะแยะ มานี่อยากจะกินเนี่ยนานาชาติมาตรงนี้ อยากจะกินหม่าล่าหม้อไฟฟู่ฟู่หม่าล่าอยู่ชั้นสองส่วนชั้นสามบาร์บีคิวหัวละร้อยเก้าเก้า ตำส้มตำแม่เคยมารีวิวแล้วไงคุณผู้ชม แม่ต้องพาคุณผู้ชมมากินของที่มันถูกแล้วมันดีแล้วมันอร่อย คือร้านไหนขายแพงอ่ะกูด่ากูสาปแช่ง กูเกลียด แล้วโดยเฉพาะไอ้พวกแม่ค้าออนไลน์อ่ะ ทุเรียนเหี้ยอะไรอตกโลสองหมื่นโง่ นี่พวกโง่เขาต้องเรียกว่ารวยด้วยโง่ด้วยถึงไปแดกทุเรียนโลสองหมื่นมันก็ไปแดกไข่เจียวปูเจ๊ไฝเขาเรียกว่าโง่ด้วยรวยด้วยโง่ด้วยเอาไปแดกไปรอคิวสองชั่วโมงสามชั่วโมง เพื่อไปแดกอาหารมื้อละสองหมื่นโง่รวยอย่างเดียวไม่พอเขาต้องบอกว่าโง่ด้วยนะนั่นเนี่ยพวกนั้นเนี่ย อืมสุดสุดสุด อร่อยมากคุณผู้ชมเดี๋ยวจะซดไอ้นี่นะ ว่ามันเป็นยังไง ปลาหมึกที่นี่แซ่บไหม <laughs> หมึกนึ่งมะนาวไงหมึกนึ่งมะนาวไงคุณผู้ชม ว่าแซ่บหรือเปล่า นี่ลองซดน้ำมัน โอ้โห สุดยอดแซ่บมาก แซ่บมากเลยค่ะคุณผู้ชมแซ่บมาก โอ้โห อืม อืม บรรยากาศดีมากเลย นี่คุณผู้ชม สะพานพุทธข้างหลังนั้นเป็นสะพานพระปกเกล้าเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหม มากินได้ตั้งแต่เช้านะครับเปิดถึงกลางคืนเที่ยงคืนนะห้องแอร์มีนะเดี๋ยวบอกกลางวันร้อนนุ่นมีห้องแอร์ มีห้องแอร์ให้นั่ง จะกินเป็น à la carte ก็ได้นะ ป้าบางคนแบบโอ๊ยฉันกินบุฟเฟ่ไม่ไหวเขากินต่างเป็น à la carte ได้เขามีสองอย่าง นะข้าวผัดมาให้แม่ชิมนะอุ้ยมาแล้วคุณผู้ชม มาเลยตั้งนี่เลยลูกโอ้โห ปลากระพงทอดน้ำปลา เขาไม่ได้ให้มาแบบวิญญาณปลากระพงนะเจ้าค่ะนี่ให้มาแบบนี้นี่จะไปกินร้านอาหารที่เป็น à la carte ตัวนี้นะคะคุณผู้ชมสามร้อยบาท ตัวเนี้ยสามร้อยบาทนะคุณผู้ชมจะบอกให้เอาถังใบหนึ่งมาให้แม่ใส่ขยะมันจะได้ไม่เลือดแม่ไลฟ์สดจะได้ดูแล้วไม่สกปรก เนี่ยคุณผู้ชมดูดิ ตัวขนาดนี้ ถ้าเราไปกินร้านอาหารนะ ร้านอาหารที่แบบเป็น à la carte ตัวเนี้ยสามร้อยบาท โอ้โหไม่ใช่วิญญาณปลากระพงนะคะคุณผู้ชมเจ้าขานี่เขาให้มาจริงๆอืม อร่อย อร่อยมากเลยคุณผู้ชมอร่อยมาก อืม โอ้ยควรหล่นควรหล่นควรหล่น มาไว้ตอนนี้เลยลูก มันจะได้ไม่น่าเกลียดเดี๋ยวคนดูมันดูแล้วมันสกปรก นี่ต้มยำคุณผู้ชม โอ้ย เดือดฝุดฝุดเดือดฝุดฝุดต้มยำกุ้งค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา สุดยอด สุดยอดมากปลากระพงเขาอร่อยด้วยนะ มันสดนะคุณผู้ชมมันสด อ่ะแม่ตักให้ลูกหลังอาจารย์มารับสิลูก แม่ตักให้โอ้ย มันสดมากคุณผู้ชมปลากระพงเนี่ย แล้วเขาราดน้ำปลาลงมาเลยนะเนี่ย สุดยอด สุดยอดเลยคุณผู้ชมและหมูสามชั้นทอดน้ำปลานี่ฉันชอบมากเลย อืม ชอบมากเลยอ่ะ อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากเออ เนี่ยอันเนี้ยอร่อยมากคุณผู้ชมเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย เขาเรียก หอยแมงภู่นิวซีแลนด์อบชีส สุดยอดเลย นะหอยตัวใหญ่ๆสดๆอาจารย์มารับเลยลูกหนูจะกินลำบาก เนี่ยเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่เลยลูกอาจารย์อร่อยเนี่ยชีส คุณผู้ชมสุดยอดเลย นี่ถ้าเราไปกินนะที่เป็นอาราคาร์ทนะร้านอาหารที่มันแบบออกแนวฝรั่งหน่อยนะ เนี่ย นิวซีแลนด์อบชีสจานนี้ต้องมีนะร้อยห้าสิบบาทนะคุณผู้ชม อันนี้คุ้ม โคตรคุ้มเลย กินกับตากล้องใช่ไหม หกร้อยหกสิบสองคนพันสองร้อยพันสามร้อยยี่สิบ ไอ้หกสองสิบสองพันสองร้อยสี่สิบ รวม service charge สิบเปอร์เซ็นต์นะ โคตรคุ้มเลยอ่ะ โอ้โหเนี่ย คือแบบ อาหารอร่อยด้วยอ่ะอืม เกรดพรีเมียม สุดยอด สะใจมาก ไหนแม่ชิมข้าวผัดหน่อยจะส่งมาได้ตักมาถึงจะชิมว่าข้าวผัดข้าวอร่อยหรือเปล่า อันนี้เป็นข้าวผัด ถ้าผัดแล้วแห้งโอเค อืม นี่กลิ่นกระทะ ผ่านเลยผ่านเลยข้าวผัดผ่านเลยผัดไทยผ่านเลย หอยแมงภู่อบชีสสุดยอดคอหมูย่างสุดยอดหมูสามชั้นทอดน้ำปลาปลากระพงหมึกไข่นึ่งหมึกนึ่งมะนาวนี่ นี่ลูกกินแต่อร่อยมากกูก้อนลูกกินเลย สุดยอดมากอร่อยทุกอย่าง เดี๋ยวเราจะ นาดินดูต้มยำเอาเอาไฟมาใส่มันจะได้เดือดฝุดๆมันจะได้เดือดฝุดๆอันนี้เป็นต้มยำกุ้งนะคะคุณผู้ชมเจ้าขา เขาไม่ได้ทำมาโอ้โห คุณผู้ชม กุ้งใหญ่กว่าหน้าดิฉันอีกอะ เขาไม่ได้แบบเอาวิญญาณกุ้งมาให้นะ โอ้โห ภูภูคิทเช่นสุดยอด โอ้โหแซ่บมาก ดูกุ้งสิ แล้วน้ำต้มยำเขาแซ่บเลยสุดยอดเลย กุ้งเขาสดมากเด้งมากคุณผู้ชม สดมากเด้งมากเลยอ่ะ โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ ฮะ เอาเอานี้เดี๋ยวให้มันเดือดฝุดๆใส่ก้อนหนึ่งได้ไหมหรือว่าเต็มละ อันนี้มันหน้าแม่กลัวมันกลัวมันมาใส่หน้าฉันเนี่ย อ่าเดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้ลูก โอ้อร่อย อืม กุ้งเด้งมาก เอาข้าวเปล่าไหมลูกรัก อืม กุ้งเขาหัวกุ้งอ่ะมันมากอ่ะคุณผู้ชมเนี่ยดูจ้ะ อืม โอ้ยคุ้ม สองคนใช่ไหม ห้าเก้าเก้าใช่ไหมคุณผู้ชมแล้วมีสูตรใช้กตีเป็นหกร้อยหกสิบง่ายๆอ่ะ สองคนเท่าไหร่หกสองสิบสองพันสองร้อยสี่สิบแต่ตอนนี้ที่ดูด้วยสายตานี่เรากินไปในเนี้ย ถ้าไปกินเป็น à la carte อันเนี้ยมูลค่าประมาณ สามพันบาทแล้ว คุ้มมาก คุ้มมาก โอ้ยต้มยำที่นี่อร่อย สุดยอดสุดยอดสุดยอด สุดยอด สุดยอดค่ะ แซ่บมากดูสีต้มยำสิ นี่ถูกใจแม่มากเลยนะ อ่า นี่คุณผู้ชมดูกุ้งเด้โอ้ย ฟูคิทเช่นฟูคิทเช่น สะพานพุทธมาเลยคุณผู้ชมโคตรคุ้ม เพราะอาหารทะเลเนี่ยมันแพงไงคุณผู้ชมถ้าเราไปกินนะ ใช่ไหม อันนี้คนจนนะมีสิทธิ์เลยนะ มาฉลองที่นี่ก็ได้นะจัดงานเนี่ยก็มีห้องแอร์ด้วยนะ ถ้าสมมติว่านั่งตรงนี้แบบมาแล้ว กลัวฝนอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยตากล้องลองชิมกุ้งเขาดูเนี่ยโอ้โหสุดยอด ตากล้องเขาถ่ายเขาไม่มีมือแกะไงคุณผู้ชมเขาถ่ายสองเครื่องอยู่ อุ้ยกล้วยหล่น อุ้ยอร่อยมาก เป็นต้มยำที่แม่ชอบมากเลยอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ แล้วหัวกุ้งเขาเนี่ยคุณผู้ชมดูดิ อ่ะตากล้องนี่ดูดเลยลูกโอ้โหสุดยอดอร่อยมาก ชอบมากอ่ะต้มยำเขาอ่ะ อืม มันสะใจแม่มากเลยอ่ะนี่คุณผู้ชมดูกุ้งเขาเนี่ยมันเด้ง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 อ่ะ แล้วมันมีอีกร้านหนึ่งที่แถวท่าดินแดง เออหรือที่ขายข้าวแกงข้างถนนแต่แถวบางลำพู แม่งขายกุ้งอย่างเงี้ยทอดกระเทียมอ่ะขายตัวละเจ็ดห้า ตัวหนึ่งเจ็ดสิบห้าบาทขายข้างถนนนะรถเข็นข้างถนนเนี่ย คือแม่รับไม่ได้ไง ว่าอะไรวะแล้วมึงมาดูเนี่ยบรรยากาศเนี่ยวิวหลักร้อยล้านอย่างเงี้ย เขาขายบุฟเฟ่หัวห้าเก้าเก้าอ่ะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้ามีเนื้อสเต็กวากิวอ่ะมีทะเลดองมีแซลมอนเนี่ย โอ้โหสุดยอด เนี่ยคุณผู้ชมดูกุ้งเนี่ย กุ้งเขาเด้งอร่อยมาก โอ้โห เนี่ยอ่ะลูกอ่ะ เนี่ยเด้งอร่อยมาก เนี่ยคุณผู้ชม อืม อืมมันกุ้งอ่ะ อืม ดูถั่วกุ้งอ่ะ มันมาก อืม สุดยอดเลยคุณผู้ชมสุดยอดเลย อืม ต้มยำกุ้งนี่สุดยอดเลย คือถ้าคะแนนเต็มสิบนะอุ้ยมีหอยแมงภู่ด้วยนะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ นี่ตะกล้องนิ้วควยหล่น เนี่ย คือชอบมากเลยอ่ะ ต้มยำกุ้งข้าอร่อยมาก อ๋อ สุดยอดอันนี้มีปีกไก่นะปีกไก่ อืม อืมเขาทอดมาใหม่ๆร้อนๆเลยนะไม่ได้แบบว่าทอดทีเป็นแบบ เป็นถาดๆนะแล้วตักเอาที่ร้อนๆเลยอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ อืม อืมของทอดก็อร่อย สุดยอดเลย หัวกุ้งลองกินดูแต่ลูกรัก หัวกุ้งเขาอ่ะมันสะใจเลย ชอบมากเลยเนี่ย สุดยอด เนี่ยสุดยอดเลยคุณผู้ชม แล้วก็จะบอกเลยโอ้ยเดี๋ยวไฟมันเลอะไหม้เสื้อ เนี่ย ผัดไทยเขาอะน้ำซอสผัดไทยเขาอร่อย อืม คือเราไม่ต้องปรุงอะไรเลย อืม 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 บรรยากาศดีมาก ป้าที่กำลังจะรับขอบฟ้านะคุณผู้ชม อืม อากาศเย็นสบาย โคตรคุ้มโคตรคุ้ม โคตรคุ้ม โคตรคุ้มเลยคุณผู้ชม อืม เนี่ยจะมารวมมันตรงนี้จะได้ มีเนื้อที่ อืม เขาเรียกอาหารนานาชาติคุณผู้ชมอยากจะกินอะไรก็ มีหมดอ่ะเหมือนอันเนี้ย คุณผู้ชม เนี่ยปีกไก่ทอดลูกเอาไหม ไม่ไม่กินหัวกุ้งอ่ะลูกหัวกุ้งอร่อยมาก หัวกุ้งอร่อยมาก อืม นี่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 อันนี้เป็นคอหมูย่างคุณผู้ชม คอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วเขาก็อร่อย แล้วผักเครื่องเคียงเขาก็อร่อยใช้ได้เลยสดสะอาด ใช้ได้เลย อืม อืม นี่อร่อยไหมลูกรัก หอยแมงภู่อร่อยใช่ไหมมีชีสอ่ะมันหนึบหนึบ อืม เอาแล้วแม่เอาส้อมไปโยนทิ้งใส่ถังขยะแล้วเหรอ อ๋อส้อมแม่อยู่ในผัดไทยอ่าส้อมหนูมาแต่จะเขียนนี่ให้ จานเข้าไปแล้วส้อมอ่ะ คุณผู้ชมอร่อยมาก อ่ะลูกอ่ะ เฮ้ยคุยหล่นคุยหล่น เดี๋ยวหล่นแต่ เอาขาหมูทอดมาโชว์ตรงนี้เดี๋ยวถ่ายจะได้สวย อ่ามันจะได้ถ่ายแล้วสวย นี่ คุณผู้ชมดูเด็ด สุดยอด ไข่เจียวเขาใช้ได้เลยนะ ทอดมาแล้วมันกรอบ กินไก่ทอดลาบเป็นยังไงลูกรักอร่อยไหม หนูเดี๋ยวจานพวกนี้ไปเนี่ย อาจารย์พวกนี้ออกไปอาจารย์พวกนี้ อืม อืม รสชาติดีอาจารย์
พี่ตีใช่ไหม พี่ขนส่งนะ วิ่งบ้างกินเหล้าบ้าง ตาย ขอให้มีไม่มี feedback ในในเฟซนะ พี่ตี้แกได้เมียอิสลามใช่ไหม ตีหรือตี้ ตี้เหรอ
ข้าวผัดมารสชาติดี
แกเข้าอิสลามแล้ว
อืม
แกแกเก่งออก
กินผักบ้าง
แกเก่งออกแบบใช่ไหมแกเก่งออกแบบนะใช่ป่ะ
อืม อืม อิ่มแล้วเหรอ ฮะ เอาน้ำมาให้แม่ล้างมือ น้ำเปล่าน้ำเปล่าจะเอาน้ำเปล่าล้างมือ อืม จะให้มันเอาแก้วมา ใส่น้ำแข็งมามันไม่เย็น เปิดไม่ออก น้องน้อง เปิดได้หน่อยเปิดไม่ออก แล้วเอาแก้วใส่น้ำแข็งมาหน่อยอันนี้มันไม่เย็นจะเอาน้ำแข็งเย็นๆ เปิดให้แม่แม่จะล้างมือ เอาแก้วใส่น้ำแข็งมาลูก อันนี้นะคะสลิมลิงเนี่ยอ่ะน้ำแข็งใส่แก้วมาแล้วน้ำส้มใหม่สองขวดสลิมลิงเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวนะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะอ่าหกห่อสามพันไม่ขายเราขายแค่พันเดียวส่งฟรีชงได้หกสิบซองหกสิบแก้วสิบห่อนะคะห้าพันไม่ขายเราขายแค่พันห้าส่งฟรีชงได้ร้อยสองร้อยแก้วนะคะแล้วก็สิบสี่ห่อนะคะเจ็ดพันไม่ขายเราขายแค่สองพันส่งฟรีชงได้ร้อยสี่สิบสองร้อยสี่สิบแก้วสามสิบห่อหมื่นห้าไม่ขายเราขายเพียงแค่สี่พันส่งฟรีชงได้สามร้อยซองสามร้อยแก้วสนใจโทรมาเลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยนะคะ at leena gang ไลน์มี at l e e n a g a n g ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ ส่วนอันนี้นะคะสลิมลิงนะคะไทยทีค่ะชาไทยไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาดหัวเชื้อหกห่อสามพันไม่ขายเราขายแค่พันเดียวส่งฟรีชงได้หกสิบซองหกสิบแก้วสิบห่อห้าพันไม่ขายเราขายแค่พันห้าส่งฟรีชงได้ร้อยสองร้อยแก้วนะคะสิบสี่ห่อเจ็ดพันไม่ขายเราขายแค่สองพันส่งฟรีชงได้ร้อยสี่สิบซองร้อยสี่สิบแก้วสามสิบห่อหมื่นห้าไม่ขายขายเพียงแค่สี่พัน
ในรุ่นน้องมันถือว่ารุ่นเดียวกัน
ส่งฟรีนะคะเราเป็นมีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหนึ่งแสนคนส่งออกไปทั่วโลกคุณผู้ชมสนใจนะคะโทรมาเลยค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยนะคะ at leena gang ไลน์มี at l e e n a g a n g ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ
ซื้อใหม่เหรอ